สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีสวัสดีพี่น้องสุคนนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องนะครับ มาชมเจ้าภูดิศ นะครับ <coughs> สองหนุ่มยักษ์ใหญ่แห่งอำเภอพังโคนนะครับ <coughs> ส่วนนี้ก็สิเป็นเจ้าเพชรพันล้านนะครับ มื้อนี้ ยังอยู่โฮมอยู่นะครับ ซุ่มกินหญ้าอยู่ ครับพี่น้อง กินหญ้าตอนเย็นก็จังค่อยกลับนะครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ใหญ่ นะครับตัวนี้ก็เด็กโค้ง <coughs> ตัวนี้ก็สิเป็นเจ้าเพชรพันล้าน นะครับ เนื้อหนังครับพี่น้อง กินหญ้าตัดครับพี่น้องเอ้ย ตัดมาให้กิน นะครับ เป็นถั่วซัมปะตาครับ แคะเล่มกินไปนะครับ ซัมปะตา นะครับ เล่มกินไปลูก นะครับ <coughs> วันนี้ก็มีพี่น้องนะครับ ทางบ้านดอนมวยมาชม นะครับ ทั้งสองตัวก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับผู้จัดการฟาร์มแป้งลำนะครับ เพิ่นได้เข้ามาเล่นน้ำ นะครับ มาพูดมาคุยกันมาเบิ่งเจ้าเพชรพันล้านแล้วก็เจ้าภูดิศ นะครับ เพิ่นก็มาบางเทียงหันละครับพี่น้อง ได้มาเยี่ยมมายามกัน ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับ เพิ่นก็มีความสนใจ ว่าสิเป็นเจ้าภูดิศก็ดี นะครับ ว่าสิเป็นเจ้าเพชรพันล้านก็ดีนะครับ เบิ่งบันไทยพี่น้อง พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับ ถ่ายสูงถูกบรรทะดี เนื่องจากเพิ่นนะครับ เพิ่นได้เขามาซื้อลูกเจ้าเพชรพันล้านนะครับเพิ่นก็เลยมาเบิ่งพอมัน นะครับ ว่าเป็นจังไดว่าซั่น นะครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นเจ้าภูดิศ นะครับ เด็กโขง ตัวหนึ่งพุ่น กำลังเนื้อหอมครับ หลังจากกลับมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ ก็มีพี่น้องเขามาใส่บริการแล้ว สองท่านนะครับนำแม่พันธุ์มาสองตัว นะครับ มาปรับโครงสร้างว่าสั่นเพิ่นว่านะครับ บ่ได้เอางาม แต่เอาใหญ่ไว้ว่าสั่นเนื่องจากแม่พันธุ์เพิ่นน้อย บ่แม่นว่างามหรือบ่งามนะครับ มันก็ไปคนละรูปคนละทรงเนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างสองหนุ่มนี่นะครับ กะเพิ่นกะถึกอกถึกใจนะครับ สำหรับพี่น้อง FC เจ้าภูดิศก็ดี นะครับ เพราะว่าสิเป็น FC เจ้าเพชรพันล้านก็ดีนะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ยัง ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับวางใจในพันธุกรรมของสองหนุ่มนี้ นะครับ สำหรับเจ้าภูดิศนะครับ พันธุกรรม ของเพิ่นก็สิเป็นลูกชายเก่าเจริญแม่จื้นสายป่านสุรินทร์ นะครับ สำหรับเจ้าภูดิศนี่ ครับก็สิมี กระดูกโครงสร้างใหญ่ยาวนะครับ หาง สุดยอดครับ หาง นะครับเบิ่งหาง ป่านหางงัวครับพี่น้อง เบิ่ง นะครับ เป็นโครงสร้างใหญ่สงสัยอยากนอนน้ำแล้วครับพี่น้อง นะครับ แต่ว่าผมก็ยังสิบ่ทันเอา ไปนอนนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะบ่าย 3:30นะครับ ก็ 4:30ค่อยเอาไปนอนนะครับ ลูกชาย เบิ่งเอาพี่น้อง หนุ่มรอ อีกหนึ่งตัว นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ อยากเข้ามาชมตัวจริงกะ สำหรับที่ตั้งนะครับคอกผมกะอยู่บ้านน้าเมืองน้อยนะครับอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ พอมาถึงสี่แยกไฟแดงพังโคนนะครับ ก็ตรงมาทางเส้นอำเภอ สิไปอำเภอวาริชนะครับ ก่อนที่ถึงโรงน้ำแข็งกอนเดชอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับเคียงเนื้อเคียงที่สอง ร้านพาคินเนื้อสดนะครับก็สิอยู่หัน นะครับ กลับไปมาสะดวกนะครับติดอยู่ถนนใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ไปมากก็สิเห็นรถนะครับ หรือว่า อยากนำแม่พันธุ์มาผสมกะ สำหรับเบอร์โทรผมกะ 082-260-3253 นะครับก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้อง เด็กโขง มุมอาจจะบ่สวยเด้อพี่น้องเด้อแต่เฮาถ่ายแบบธรรมชาติมากที่สุดนะครับเบิ่งเอาพี่น้อง หญ้าบ่กินอยากกิน <laughs> เปลือก อิหยังก็ กาบบักม่วง ต้นบักม่วงนะครับพี่น้อง ต้นมะม่วงว่าซั่น นะครับ เอาสำหรับเจ้าเพชรพันล้านนี่กะ พันประวัติเพิ่นกะสิเป็นลูกชายเบิ่มพันล้านนะครับ สำหรับเจ้าเพชรพันล้านนี่กะแม่จื้อไอแม่ตากสายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ นะครับก็สิไปคนละทรง สำหรับพ่อพันธุ์2ตัวนี้กะความสูงกะ460บวกทุกตัวนะครับ160ขึ้นว่าจังซั่นนะครับ ส่วนอายุนะครับเจ้าเพชรพันล้านนี่กะ3 ปี 4 เดือนนะครับพี่น้อง ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับ ยังฟันแท้หนึ่งคู่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สำหรับเจ้าภูดิศนี่กะ อายุเพิ่นนะครับ ตอนนี้กะ2 ปี 9 เดือนนะครับ ก็ความสูงก็160บวกคือกัน นะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบในพันธุกรรม2ตัวนี้นะครับอยากนำแม่พันธุ์เข้ามาผสมก็ได้นะครับ หรือว่าพี่น้องบ่สะดวกก็แจ้งความจำนงได้นะครับถ้า ชื่นชอบในพันธุกรรม ของสองหนุ่มนี้นะครับ เฮาก็ยินดีให้บริการพี่น้องได้นะครับ ส่วนค่าผสมนะครับก็อยู่ในราคา 3,000 บาท นะครับหน้าคอก หรือว่าไปกลับรับประกันให้จนติดนะครับ ส่วนออกนอกพื้นที่นะครับราคาเริ่มต้นก็สิอยู่ 4,500 นะครับ แล้วแต่ไก่ๆรับประกันให้3เทื่อนะครับ ตามระยะทางเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเบิ่ง มาวนมาเวียนกันนะ สองหนุ่ม พี่น้องเพิ่นก็หลายคนก็ถามว่าตัวใดใหญ่กว่ากันมันก็ใหญ่คู่โตครับแต่ใหญ่คนละแบบ นะครับ ตันจือลือ ตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งสิเป็นเจ้าเนื้อนะครับตัวหนึ่งก็สิเป็นโครงสร้าง ใหญ่หนาลึกคู่โต นะครับ พูดถึงความหนาความลึกนี่บ่ต้องห่วง นะครับ ก็สิหนาลึกคู่โตนะครับ ส่วนการจ่ายลูกนะครับก็สุดยอดนะครับอยากหยอกกัน พี่น้องเอ้ยอยากหยอกกันแล้ว ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเดี๋ยวไปนอนน้ำ เดี๋ยวพอสิพาไปนอนน้ำแล้ว นะครับ <laughs> เบิ่งเอา อยากหยอกกันครับ แต่เราก็พยายามปามบ่ให้หยอกกัน นะครับพุ่น แท่งบ้อง นะครับความคึก นะครับ ก็สิบ่ให้อันนั้นกันนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งละพี่น้องเบิ่ง เบิ่งละเบิ่งละ เบิ่งแล้ว นะครับ